ครับสวัสดีครับพบกับช่องสราวุธพาเพลิน ชาแนล คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาทำบุญเวียนเทียน เดี๋ยวสิชมบรรยากาศวัดศิวลีน้อยนะครับ มื้อนี้มาวัดศิวลีน้อย คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาแน่แล้ว กำลังหลายอยู่
เกิดขึ้นแล้วในโลก มาในวันนี้ เป็นวันของผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้เจริญที่สุดได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และพระองค์
ฝากติดตามช่องสราวุธพาเพลิน ชาแนลนำแน่เด้อ ชมบรรยากาศคนบักหลายเลยย่างแหง่กันว่าซั่นพี่น้อง เวียนเทียนแล้วก็สิไปหาแนวกินจักหน่อย ฝากติดตามช่องสราวุธพาเพลิน ชาแนล กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พายางเบิ่งรอบวัดศิวลีนะครับ วัดศิวลีน้อย
ก็คือวันอาสาฬหบูชา
พ่อแม่พี่น้องพากันไปเวียนเทียนกันบ่เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเทียน
ยังไม่รับฟ้าเพื่อให้คน
คนก็หลายหลวงพ่อวัด
พุทธศาสนาให้รู้ว่าเราจะต้องมี
หลวงปู่ทวด
หรือ
ไงได้ดิพี่น้อง
ผู้เตือนว่าวันเวลาผ่านไป วันเสด็จดับขันธ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องสราวุธพาเพลิน
ให้เรา
ชาแนล
เทียนเป็นเจ้า
นำเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
40 ดอกไม้ธูปเทียนชุดละ20โคมเวียนเทียนก็มีดอกไม้ธูปเทียนและ